เพื่อนๆเคยคิดไหมคะ เวลาเราจะซื้อเครื่องฟอกอากาศหนึ่งเครื่อง เราควรจะเลือกซื้อแบบไหนกันดี เราอาจจะสงสัยว่าห้องเราอย่างสมมติเราอยู่คอนโดอย่างเงี้ย เราควรเลือกซื้อเครื่องฟอกขนาดเท่าไหร่ กำลังไฟเท่าไหร่ แล้วสามารถใช้งานในฟังก์ชันไหนได้บ้าง หรือ ควรซื้อให้เหมาะกับสถานที่หรือการทำงานหรือการอยู่บ้านหรือ อะไรหลาย ๆ อย่างที่บางคนก็ไม่อย่างเหมือนหนูที่ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อเครื่องฟอก ไว้ที่บ้านดีไหม หรือควรใช้ดีไหมสำหรับในยุคนี้นะคะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะสำหรับใช้งานที่ทำงานหรือที่บ้านว่าเราควรเลือกเอ่อซื้อเครื่องฟอกแบบไหน แล้วว่าควรซื้อที่ไหนดีนะคะ สำหรับเครื่องฟอกนะคะ มันมีหลายขนาดมาก แล้วก็มีกำลังไฟที่ใช้ที่แตกต่างกัน แล้วก็เครื่องฟอกจะมี การใช้งานที่ไม่เหมือนกันในแต่ละรุ่น แล้วก็ในแต่ละแบรนด์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำการใช้เครื่องฟอก เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เครื่องฟอกเลย เครื่องฟอกที่เหมาะสำหรับใช้ในห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นเครื่องฟอกที่มีขนาดเล็ก แล้วก็มีขนาดที่เบาเล็กเหมาะกับสำหรับพื้นที่ไม่เกินประมาณ สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยเราก็จะอยู่กันแค่ หนึ่งถึงสอง คนใช่ไหม ซึ่งมันเหมาะกับขนาดเครื่องฟอกที่มันเล็กอยู่แล้ว มันจะแตกต่างกับเครื่องฟอกที่เราไว้ที่บริษัทหรือที่ทำงานอย่างเงี้ยจำนวนคนอากาศหรือฝุ่นต่างๆ มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ซึ่งวิธีการเลือกเครื่องฟอกเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกัน เวลาเราจะซื้อเราจะต้องดูว่า ขนาดเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ใช้ทำอะไรได้บ้าง อย่างบางเครื่องก็อาจจะทำได้แค่กรองฝุ่น หรือบางเครื่องก็อาจจะมีการกรองแสง ยู วี พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งการใช้งานมันก็จะไม่เหมือนกัน เวลาเราเลือกเครื่องฟอกเราก็จะต้องดูก่อนว่าเราเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ที่บ้านที่ทำงาน ซึ่งมันมีหลายตัวเลือกให้เราได้เลือกกันอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายหรือ การหายใจของเรามันดูแย่ขึ้นก็เป็นได้ เพราะเนื่องจากตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้น ร้ายแรงขึ้นมาก การที่เรามีเครื่องฟอกสักหนึ่งตัวไว้ที่บ้านหรือที่ออฟฟิศมันก็ เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเครื่องฟอกหนึ่งเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเล็กที่เหมาะสำหรับไว้ที่บ้านที่คอนโด หรือที่ห้องนอนนะคะ แล้วก็ เป็นขนาดเล็กใช้งานได้ง่ายด้วย สามารถใช้งานผ่านแอปได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้เลยที่เราวางไว้อยู่ด้านหน้านะคะแนน ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Jupiter นะคะ มีการใช้งานที่ง่ายมาก น้ำหนักก็เบาอีกต่างหาก ไม่เกิน สามกิโลเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องฟอกที่เหมาะสำหรับห้องนอนเนาะหรือห้องนั่งเล่นขนาดเล็กหรือห้องทำงานนะคะ ที่อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คน ซึ่งตัวนี้จะมีเลเซอร์เซนเซอร์ที่เอาไว้ใช้นะคะ ตัวนี้มันจะมีแสงเวลาเราเปิดเครื่องใช่ไหมคะ จะมีแสงตัวเลเซอร์เซนเซอร์ เปิดใช้งานว่าโอเคอากาศบริสุทธิ์ หรือถ้าเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีส้มหรือสีเหลืองเงี้ยมันจะเป็นเหมือนเตือนว่าโอเคอากาศตอนเนี้ย เครื่องมันต้องการทำงานเพื่อให้อากาศกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถกรองฝุ่นได้นะคะกรอง ยู วี ได้ แต่ไม่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับขนาดห้องเล็กๆเท่านั้นที่อยู่สำหรับคนเดียวหรือสองคนนะคะ ซึ่งมันเหมาะมากกับขนาดห้องนอนหรือคนที่อยู่คอนโดนะคะ ในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ย เครื่องฟอกยังไงก็สำคัญสำหรับทุกคนอยู่ดี